เขาก็หายเรื่องการอยากได้แชมป์เหมือนผมอยู่แล้วทำให้ในแนวทางการเล่นของผมและน้องในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันทีมออกมาดีแล้วก็ตัวผมทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับครับเป้าหมายของเขาคือเป็นแชมป์ทุกๆปีอยู่แล้วการรักษาแชมป์ในแต่ละปีมันสามารถออกได้ทุกหน้าครับ ครับสวัสดีครับผมต๊อบเจษฎาชูเดชนักฟุตซอลทีมชาติไทยสังกัดสโมสรการท่าเรือครับ ตอนนั้นผมก็เล่นฟุตบอลด้วยแล้วก็พอตอนหลังๆก็มีฟุตซอลในระดับ มัธยมตอนปลายตอนผมเรียนอยู่ในกีฬา เราก็ได้เล่นทั้งฟุตบอลและฟุตซอลแล้วพอคราวนี้ทางมหาลัยเกษมบัณฑิตมีการคัดโควต้าเข้าไปตอนอยู่ม.4 ม.5 ผมก็ได้เล่นฟุตบอลดิวิชั่น 1ให้กับกรมศุลกากรอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้รู้ว่าเราเล่นฟุตซอลได้ก็เลยให้เราไปช่วยทางมหาลัยเล่นฟุตซอลหลังจากนั้นก็เป็นจุดหันเห ที่ผมมาเล่นฟุตซอลเลยเพราะว่ามีโค้ชฟุตซอลราชนาวีได้เห็นเราเล่นตอนอุดมศึกษาด้วยตอนมัธยมปลายด้วยก็เลยชักชวนเรามาเล่นฟุตซอลลีกเราก็เลยไม่ได้เลือกที่ไปเล่นฟุตบอลเพราะว่าตอนนั้นมันก็ยังมีฟุตบอลราชนาวีที่ให้เราไปคัดโควต้าไปเล่นที่สัตหีบอยู่ตอนนั้นครับ มันจะคล้ายๆกันการเล่นแต่คือจำกัดด้วยพื้นที่สนามแล้วก็ความหนักของลูกบอลแล้วก็มันต้องใช้แรงวิ่งเยอะตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราไปจากฟุตบอลเนี้ยเราไม่ค่อยรู้ระบบฟุตซอลมากเราอาศัยว่าเราแข็งแรงกับเท้าหนักอย่างเดียวส่วนเรื่องปรับตัวการเล่นเนี้ยมันก็ต้องเรียนรู้จากโค้ชในสถานการณ์นั้นที่เขาคุมเราครับ ช่วงแรกๆที่ผมก้าวมาเล่นฟุตซอลเนี่ยระบบของการเล่นฟุตซอลมันเริ่มเยอะมากขึ้นแล้ว เราต้องมาเรียนรู้ระบบการวิ่ง คือเราให้บอลเพื่อนไปแล้วเราจะวิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เราต้องรู้ว่าต้องเคลื่อนไปตรงกลางจังหวะไหนอะไรยังไง คือตอนนั้นความยากของผมในใจเหมือนคิดว่าเอ้ยมาถูกปะวะที่มาเล่นฟุตซอลอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มรู้ระบบแล้วบวกกับ ทั้งโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมคอยป้อนเราเงี้ย ทำให้ผมปรับสภาพได้แล้วก็ผมก็เริ่มสนุกกับมันเลยเพราะว่ามันเป็นเกมเหมือน entertain อะลุกรับไวทำให้เราชอบอยู่แล้วด้วย ที่ผมอยู่ราชนาวีมาตั้งแต่แรกเนี่ยเพราะว่าคุณพ่อผม เขาเป็นฝ่ายโภชนาการอยู่ทางด้านฟุตบอลราชนาวีตอนแรกเขาอยากให้ผมไปเล่นฟุตบอล แล้วพอตอนหลังพวกกลุ่มสตาฟโค้ชซึ่งของฟุตซอลราชนาวีเขาอยู่แถวๆบ้านผมอยู่แล้วเขาก็เลยชักจูงมา บวกกับพอ เรามาเล่นนะเหมือนอย่างที่ผมบอกอะได้อยู่กรุงเทพด้วย ที่เลือกเล่นราชนาวีเพราะว่าได้โควต้าด้วยตอนนั้นพอเราเล่นจากมหาลัยเขาเห็นฟอร์มเขาก็เลยให้โควต้านักเรียนจ่าทหารเรือผมก็เลยเลือกที่มาเล่นฟุตซอลราชนาวียาวๆเลยครับ ผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าก็มีหลายๆทีมที่ติดต่อมาแต่สโมสรการท่าเรือเนี่ยเป็นสโมสรที่เราอยากมาเล่นอยู่แล้วเพราะว่าด้วยฐานแฟนคลับแฟนบอลของเขาซึ่งดุดันตามสไตล์อยู่แล้วแล้วก็เราเคยร่วมงานกับโค้ชในตอนมหาลัย คือเขามาเป็นข้อเสนอแรกๆเลยเพราะว่าเขาเคยยืมตัวเรามาเล่นอยู่แล้วเป็นช้อยแรกๆเลยที่เราตัดสินใจอยากจะมา ผมมาในช่วงคาบเกี่ยวฤดูกาลคือปีนั้นก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีครับเพราะว่าจากทีมที่เขาลุ้นแชมป์เราก็มาจบที่อันดับ4แล้วก็บวกกับตัวผมที่เคยเล่นกับราชนาวีเคยทำประตูได้มากเงี้ยพอการย้ายทีมมาทีแรกเงี้ยฟอร์มมันก็ยังไม่เปรี้ยงเลยเราเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเขายังไม่ค่อยได้เราได้เล่นผ่านไปปีหนึ่งแล้วคราวนี้ทำให้เราได้ยังชิน กับรูปแบบกับเกมการเล่นของการท่าเรือแล้วอะไรเงี้ยทำให้ผมปรับสภาพได้แล้วก็พอเรามาเล่นในปีนี้ เรามีบุคลากรน้องๆที่เข้ามาใหม่หลายๆคนเนี่ยเขาก็หายเรื่องการอยากได้แชมป์เหมือนผมอยู่แล้วทำให้ในแนวทางการเล่นของผมและน้องในเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันทีมออกมาดีแล้วก็ตัวผมทำผลงานได้ดีขึ้นตามลำดับครับคือจริงๆแล้วนโยบายของทีมกับแฟนฟุตซอลการท่าเรืออย่างเงี้ย เขาก็เป้าหมายของเขาคือเป็นแชมป์ทุกๆปีอยู่แล้วอยากเป็นแชมป์ทุกปีอยู่แล้วแต่ เราต้องยอมรับก่อนว่าหลายๆทีมเดี๋ยวนี้ฟุตซอลมันเริ่มเท่ากันหมดจะสังเกตได้ว่าทีมเล็กไปโค่นทีมใหญ่บุคลากรในทีมอื่นๆเนี้ยเขาก็เริ่มเสริมตัวต่างชาติเข้ามามีการเสริมโค้ชนอกเข้ามาที่ดีทำให้ผมคิดว่าการรักษาแชมป์ในแต่ละปีหรือการลุ้นแชมป์ในแต่ละปีมันสามารถออกได้ทุกหน้าครับไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตซอลการท่าเรือหรือว่าทีมอื่นๆที่เขาเสริมกันมาครับ ก็เกือบหลายๆคนเลยนะครับที่ใหม่ๆที่เข้ามาเพราะว่าเราจะเห็นในฟอร์มในการเล่นฟุตซอลลีกของเขาอยู่แล้วทุกวันนี้การเลี้ยง1ต่อ1หรือว่าความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็บวกความเร็วของเขาเนี่ย มันน่าจับตามองมันน่าดูครับไม่ว่าจะเป็น อมรินทร์หรือว่า จะเป็นนีโน่จากชลบุรีบลูเวฟหรือว่าลงกรจันทร์พรที่เข้ามาใหม่เนี่ยผมว่า มันมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายกับรุ่นพี่เก่าๆที่เคยติดมาแล้วก็มันเหมือนมี option เพิ่มมากขึ้นในการเล่นผมคิดว่าหลายๆคนเนี้ย บวกกับชลวีพื้นใหญ่ก็ดีครับตอนมาซ้อมก็โอเคมันหลายคนเลยเราน่าจับตามองมากครับ ดีใจครับไม่ว่าจะเป็นฉายาไหนที่เขาตั้งให้แบบดีๆนะเงี้ยผมก็ดีใจน้อมรับแต่คือ จริงๆแล้วผมก็อยากให้การทำประตูของผม ให้พีคขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเพราะว่า ในเกมมันมีจังหวะคับขันที่ผมเคยสามารถทำได้ในสมัยก่อนเนี้ยพอผมเริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี้ยมันก็จะเหมือนเราเริ่มทำได้ยากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยผมก็อยากให้ฟอร์มผมกลับมาดียิ่งขึ้นไม่ว่าไม่ต้องเป็นเหมือนสมัยก่อนก็ได้แต่กลับมาช่วยทีมในยามคับขันได้อย่างเงี้ยผมก็โอเคแล้วครับ เหมือนตอนผมมาเล่นฟุตซอลเนี่ยฟุตซอลมันให้อะไรหลายๆอย่างกับผมคืออยากให้น้องๆที่มองกีฬาฟุตซอลเนี่ย ที่ชอบและรักมันเนี่ยก็อยากให้เขาตั้งใจแล้วก็มีวินัยครับอยากจะฝากน้องๆที่ได้รับโอกาสเราไม่อยากให้โอกาสหลุดลอยไปเหมือนกับสมัยก่อนที่เราได้รับโอกาสได้ขึ้นมาเล่นฟุตซอลลีกเราก็คว้ามันไว้ได้ก็อยากฝากน้องๆตรงนี้ครับผมอยากฝากแฟนฟุตซอลกองเชียร์ฟุตซอลท่าเรือหรือกองเชียร์หลายๆทีมอยากมาให้กำลังใจน้องๆเราแล้วก็ให้กำลังใจทีมฟุตซอลไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปติดตามชมที่สนามหรือว่าทางไลฟ์หรือว่าทางออนไลน์ต่างๆก็อยากให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ